ราคาเปิดยืนยันราคาได้
ให้ราคาเข้ามาได้ค่ะ
ชมพิจารณาตรวจสอบก่อนค่ะ Auto Safety Car Plus มีมาให้ค่ะ
ใช่แล้วค่ะ
มาจากราคาเปิดราคาได้
รับไปไหมคะออนไลน์
อะไรคะมันจะเปิดราคาได้เลยราคา 440,000 บาทได้ MERCEDES-BENZ CLA180 ค่ะ
ใช่แล้วค่ะ
มาจากราคารับไปค่ะ
ยืนยันราคาได้เลยนะคะหน้าร้านชมก่อนค่ะลูกค้า
ตรวจสอบพิจารณารายละเอียดสภาพแล้วมาจะรับไปค่ะ ลูกค้าอีก 40,000เป็นเจ้าของแล้วรับไปเลยค่ะ
อีก 40,000 ลูกค้า
มาจากราคาเปิดมา 440,000 บาทน่ารักชมอยู่เช่นกันนะ ตัดสินใจรับราคายืนยันราคาได้เลย
เปิดราคาเลยไหมคะ
ได้สีขาวยอดนิยมไว้ใช้งานค่ะ
ใช่แล้ว
ตรวจสอบแล้วพิจารณาแล้วมั่นใจเปิดรับราคาได้ที่ราคา 440,000 บาท
ออนไลน์รับไปเลยไหมคะ
ข้อมูลของตัวรถนะคะ ส่วนในจุดใดอยากชมเพิ่มเติมสามารถพิมพ์แจ้งได้นะคะสำหรับออนไลน์
ใช่แล้วค่ะ
หน้าร้านค่ะ ดูชมสภาพรถนะคะ ประกอบควบคู่ใบตรวจสภาพได้เรามีใบตรวจให้หนึ่งท่านออนไลน์เปิดราคามาแล้วขอบคุณมากค่ะ มีมากกว่าสามารถแข่งขันราคาได้สู้ต่อไปตามราคาได้ 440,000 บาท 440,000 บาท นับ 1 440,000 บาท
นับหนึ่ง
นับ 2 440,000 บาทออนไลน์ค่ะที่หมายเลข30086
นับสอง
ค่ะ ได้มากกว่ากด bid และแข่งขันสู้ราคาได้ 440,000 บาทราคานี้ที่ลูกค้าทางออนไลน์ในราคา 440,000 บาทค่ะ นับ 3ขายค่ะ
ตัวขายที่ออนไลน์ค่ะ 440,000 บาทออนไลน์ ป้ายหมายเลข 30086 ค่ะ 30086 ประมูลได้ไปในราคา 440,000 บาท ขอบพระคุณลูกค้าออนไลน์นะคะ